การบอกขนาดแก้วเพื่อใช้ใช้แหลกเราจะวัดส่วนที่ป่องที่สุดของแก้วอย่างเช่นแก้วแชมเปญถ้าส่วนที่ป่องที่สุด มันอยู่ตรงกลางเราต้องวัดตรงส่วนที่ป่องที่สุดไม่ใช่วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของปากแก้วนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแก้วมาร์ตินี่ซึ่งปากมันกว้างกว่าฐาน เส้นผ่าศูนย์กลางที่ต้องวัดก็คือปาก กว้างที่สุดเพราะว่าลงในช่องแก้วได้ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งสำคัญก็คือแก้วแชมเปญส่วนใหญ่แก้วแชมเปญตัวฐานจะกว้างกว่าปาก ดังนั้นเนี่ยการวัดต้องวัดฐานนะคะไม่ได้วัดปาก แล้วก็แก้วหูเนี่ยการวัดจะต้องวัดแนวยาวจนจนถึงหูนะคะถึงจะได้ขนาดที่ถูกต้องอย่างอย่างพวกแหลกใส่แก้วซุปหรือว่าแก้วกาแฟ แหลกตัวนี้ก็จะมีเก้า เก้าช่องแล้วก็มีการต่อชั้น เก้าช่องยี่สิบห้าช่องสามสิบหกช่องที่เป็นแหลกเข้าเครื่องล้างจานต่อให้ไม่เข้าเครื่องล้างจานลูกค้า ถ้าที่จะซื้อเพราะว่าบางทีแหลกขนาดปกติมันจะใส่แก้วธรรมดาไม่ได้ ตัวนี้ความหนาของแหลกก็แข็งแรง เป็นงานนำเข้าอะค่ะแล้วก็ dimension ไม่ว่าจะเป็นเก้าช่องสิบช่องเอ้ยเก้าช่องหรือว่ายี่สิบห้าช่องขนาดจะเท่ากันวางซ้อนกันได้มันขึ้นอยู่กับความสูงที่สำคัญก็คือลูกค้าต้องบอก ขนาดความป่องที่สุดแล้วก็ความสูงของแก้วอีเมลหรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ค่ะสวัสดีค่ะ